นะครับผมจะพาไปดู วิธีการ เพาะไก่ชนนะครับ แล้วก็วิธีการ อนุบาลลูกไก่ชนนะครับให้ รอดนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ปล่อยลูกไก่ อยู่กับแม่ไก่ไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับ โดนเหยียบบ้างหรือ อาจจะ โดน ศัตรูไก่บ้างนะครับเช่นพวกหมาแมวนะครับสารพัดอย่างเลยนะครับ คือวันนี้ผมจะแก้ วิธีการ แก้ไขปัญหานะครับ ในการเพาะไก่ชนให้ รอด นะครับเปอร์เซ็นต์สูง นะครับ อันนี้คือแม่ไก่ชนนะครับที่ผมนี่ได้ เพาะไว้นะครับ เมื่อมันผสมพันธุ์กันแล้วนี่ เราจะสังเกตดูนะครับว่า ไก่ช่วงแรกนี่มันจะแย่งรังกันนะครับ เพื่อวางไข่นะครับงั้นตัดปัญหาคือสร้างหมดทุกรังเลยนะครับ แล้วก็ค่อยย้ายไข่นะครับให้มันมี จำนวนนี้ เหมาะสมนะครับในการ ให้แม่ไก่ฟักนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะ ย้ายไข่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีไข่ประมาณ สิบสองฟองนะครับเมื่อมันแย่งกันฟักนี่เราต้องแบ่งไข่นะครับนำไข่หกฟองนะครับครึ่งหนึ่งนะครับมาไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ค่อยย้ายแม่ไก่ตัวหนึ่งมาไว้ฝั่งนี้นะครับ เพราะช่วงแรกมันชอบแย่งกันฟักนะครับนี่คือปัญหานะครับ ทำให้ บางครั้งไข่แตก นะครับ หรือไม่ก็ เกิดจาก ที่แม่ไก่นี้ มันแย่งกันนะครับเหยียบกันไปมานะครับ แล้วก็ ไข่นี้มันก็จะ ฟักช้านะครับ ก็เลยตัดปัญหากัน สร้างรังให้หมดเลยนะครับแล้วก็ค่อย สังเกตดูนะครับว่ามันจะแย่งกันอีกเปล่าถ้าแย่งอีกก็ต้องย้ายอีกนะครับ ย้ายมันไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมนะครับ ทาง ตะกร้าละหนึ่งตัว นะครับ คือสถานที่ อนุบาลลูกไก่นะครับนี่คือ การอนุบาลนะครับ เราต้องสร้างอย่างนี้นะครับ นำตะกร้านะครับ เมื่อลูกไก่ฟักนี่แรกเริ่มแรกเกิดนี่เราก็ต้องนำมาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ใส่หลอดไฟด้วยสักหนึ่งหลอดนะครับอันนี้ผมเอาออกมาหมดแล้วนะครับก็คือ ตอนนี้แม่ไก่มัน ไม่ค่อยฟักไข่นะครับก็คือไข่มันไม่ค่อยฟักแล้วนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือ ช่วงแรกนี้ก็ใส่ในตะกร้านี่ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ถังน้ำนะครับแล้วก็ใส่อาหารรางอาหารเข้าไปนะครับ เมื่อ สังเกตดูลูก ลูกไก่นะครับว่ามันแข็งแรงดีแล้วนี่เราก็ค่อยย้ายนะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้มัน เริ่มแข็งแรงทุกตัวแล้วนะครับนี่ แต่ ช่วงนี้นี่อากาศมันหนาวนะครับ ถ้าปล่อยออก ด้านนอกนี่ มันจะตายลงนะครับ เพราะว่า มันหนาวนะครับ นี่คือปัญหาในช่วงหน้าหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ไก่ก็เลยไม่สบายแล้วก็ตายลงนะครับ ตัดปัญหาด้วยการ ใส่แต่ในคอกอย่างเดียวครับช่วงนี้ รอให้มันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ ประมาณเป็นไก่กลางนะครับ ขนาดกลางค่อยปล่อยออกได้เลยนะครับ นี่ครับแข็งแรงทุกตัวเลยนะครับเมื่อผมนี่นำมาใส่ใน คอกนะครับ แต่ก่อนนี่มันตายหลายตัวจากห้าสิบตัวนี่เหลือเพียงแค่ ยี่สิบหกตัวนะครับ ผมก็เลยนำมาใส่ในคอกเหมือนเดิมอนุบาลเหมือนเดิมนะครับ หลอดไฟผมใช้นี่หลอดไฟ หกสิบวัตต์นะครับหลอดไฟ หลอดไฟ สีเหลืองนะครับหกสิบวัตต์ ราคานี้ก็ตกอยู่ประมาณ หลอดละ สิบห้าบาทนะครับถูกอยู่นะครับ ไก่นี่เมื่อมัน โตเต็มที่นี่ค่อยอนุ ค่อยเพาะใหม่นะครับเพาะรอบสองนี่ ต้องให้ได้ประมาณ หนึ่งพัน ตัวนะครับผมวางเป้าอยู่ หนึ่งพัน ตัวนะครับ แล้วก็ค่อยขยายต่อนะครับเป็นหมื่นตัวนะครับ นี่คือช่วงแรกเริ่มนะครับแรกเริ่มนี่ยังไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึงห้าสิบแต่ เมื่อกี้นี่ก็ได้ลูกพันธุ์ห้าสิบตัวแล้วนะครับแม่ไก่เพียงแค่ ห้าตัวนะครับ ให้ลูกได้ประมาณห้าสิบตัวครับ รอบสองนี่น่าได้ต้องได้ร้อยกว่า นะครับ รอบสามนั่นแหละครับจะได้พันตัว นี่ค่อยวางเป้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอการ เพาะขยายพันธุ์ไก่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้คือไก่ชน